สวัสดีจ้า สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง Channel นะคะ คลิปนี้แม่น้องคำแพงมาทักทายสบายดีกับ FC ทางช่องของวันที่ 17 พฤศจิกายน 2568 แม่น้องคำแพงจะพา FC ทางช่องไปโทรตามแนวทาง แนวทางลาวพัฒนาของหมอดูเลขเด็ด แล้วก็จะมีเพิ่มเติมมาให้ FC ทางช่องอีกก็คือ ลาวพัฒนาของอาจารย์เสรี และแอดมารวย แอดมารวยเข้าที่ 8998 นะคะ วิ่งรูดเข้าทั้งสองตัวเนาะ งวดนี้มาตามต่อกันนะคะ ของแอดมารวยเข้ามาสามงวดติดต่อกันแล้วนะคะเนาะ เข้ามาสามงวดติดต่อกันแล้ว งวดนี้มารอดูรอลุ้นกันนะคะ ว่าเพิ่นจะให้ตัวเลขแนวทางเข้ามาตัวใดเนาะ ระหว่างสามสำนักนะคะ วันนี้คลิปนี้ อย่าลืมเบิ่งคลิปให้จบแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้แน่ ตากข้าวกะบ่มีแฮงไปตาก ย้านฝนตก นี่ค่ะ ตุ้มข้าวไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี้ค่ะ ฝนตกมาเมื่อวานนี้ ตอนนี้ยังบ่ได้ไปพืออยู่ ย้านฝนมาอีก สิแล่นหน้าแล่นหลังอยู่เนาะ เฮ็ดงานแหน่ สิแล่นหน้าแล่นหลังแหน่ จักสิเฮ็ดจั่งใด นี่ค่ะ เบิ่งบักหุ่ง บักหุ่งบักละกอ สุกแล้ว เอ้ย หน้าบ้าน เป็นบักกะหลายหนึ่ง นี่ค่ะ อ่ะ ตามนี้ค่ะ ไปโทรหาพ่อหมอดูเลขเด็ดกันนะคะ แล้วก็ไปตามแนวทางของแอดมารวย และอาจารย์เสรีกันนะคะ มาค่ะ มื้อนี้เราก็มาตามต่อแนวทางลาวพัฒนาของหมอดูเลขเด็ดเหมือนเดิมนะคะ งวดที่แล้วก็เข้าตัววิ่งตัวรูดเนาะ แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะ ส่วนรัฐบาลไทยเมื่อวานนี้พ่อก็ฟันธงที่ 4 เม็ดเดียวเนาะ 4 เข้าเนาะ FC เมื่อวานนี้เลขชุดแรกที่พ่อให้มา 564 เนาะ ก็เข้านะคะ ถ้าผู้ใดตัดเล่นนะคะ
เข้า ชุดยังไงล่ะ 564
เอา ก็ตัดเล่นก็ 54 นะ 54 45 ไง เนาะ ถ้าผู้ใดตัดเล่นคือแม่เพ็ญบอกนะคะ ก็เข้านะคะ เลขพ่อหมอดูเลขเด็ดนะคะ FC แต่ว่าโค้งสุดท้ายเมื่อวานนี้เพิ่นให้มาใหม่เป็น 464 เนาะ
เข้า
นี่ค่ะ FC เนาะ นี่ อันนี้ชุดแรกวันก่อนหวยออกวันหนึ่งเนาะ ที่เพิ่นให้มาเนาะ นี่ค่ะ ฟันธง 4 เม็ดเดียวบนนะคะ 4 มาเนาะค่ะ FC แต่ว่าเพิ่นให้ชุดสามตัวมา 564 ถ้าตัดเล่น แม่เพ็ญบอกแล้วว่าให้ตัดเล่นด้วยเนาะ ก็เข้าที่ 54 หรือว่า 45 นั่นเองเนาะ ส่วนข้างล่างหลุดเนาะ รัฐบาลไทยของพ่อหมอดูเลขเด็ดเนาะค่ะ FC อ่ะ มื้อนี้เฮามาโทรเอาขอแนวทางลาวพัฒนากันดีกว่านะคะ สำหรับวันนี้เนาะ ทั้งลาวและฮานอย ส่วนคลิปนี้ หลังจากโทรหาพ่อหมอดูเลขเด็ดจบแล้วก็จะมีของอาจารย์เสรีหรือว่า ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อ
อัดเทปอยู่ใช่ไหม
จ้า
ข้างบนลาว 4 ตัวเดียว
ข้างบนใช่ไหม บน อ่ะ 4 ตัวเดียว
46 47 49
46
ล่างบน
บนล่างบ่คะอาจารย์
ให้บนล่าง 46 47 49
46 47 49 จ้า
ฮานอย 5 ตัวเดียว
บ่มีชุดสามตัวบ่คะแม่พ่อ
ไม่มี วันนี้ทำตะ เหมือนงวดที่แล้วผิดไปแต้มเดียว ออก 98 ออกให้ 97 มา
ค่ะ ค่ะ อ่ะ
ฮานอย 5 ตัวเดียว
ฮานอย 5 ตัวเดียวบ่ค่ะ
15 25 95
15 25 95 จ้ะ
575
6575
ครับ แล้วก็ FC คนไหนอยากได้ฮานอยสองชุด ติดต่อมา อยากกระเป๋าตุงติดต่อมา
ค่ะ
อยู่สองชุด โอเค ค่ะ ตามนั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ เบอร์นี้เนาะ ให้ FC
โทรศัพท์ไปด้วย
ค่ะ ค่ะ นี่ค่ะเนาะ พ่อหมอดูเลขเด็ดวันนี้ให้มาฮานอยแค่เม็ดเดียวเองเนาะ 5 เม็ดเดียวค่ะ ผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็เอาไปก่อนเนาะ ฮานอยเดี๋ยวจะลงเพิ่มเติมให้อีก รวมกับของอาจารย์อื่นด้วยเนาะ ก็วันนี้วันที่ 17 นะคะ 1168 นะคะ เบอร์โทรพ่อเนาะ ผู้ใดที่สนใจอยากจะโทรหาพ่อติดต่อก็ติดต่อเบอร์นี้เลยเด้อ 098 860 8841 นะคะ นี่ค่ะ เนาะ อ่ะ อันนี้เป็นฮานอย ส่วนลาวพัฒนา บนล่างนะคะ เมื่อกี้เขียนถูกแล้วเนาะ บนล่าง 4 เม็ดเดียว อ่ะ อันนี้เป็นของพ่อหมอดูเลขเด็ดนะคะ สำหรับลาวพัฒนาวันนี้แค่สามชุดเองเนาะ สามชุดเองค่ะ ก็คือ 46 นะคะ 47 49 นะคะ สามชุด อาจารย์เสรี หลายแนวทางหลายก็สับสนค่ะ FC เอ้ย เดี๋ยวแม่เพ็ญให้เบิ่งตัวเลขของอาจารย์เสรีแล้วก็แอดมารวยไปพร้อมกันในคลิปนี้เด้อจ้าเนาะ อ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงแม่เพ็ญหาก่อนนะคะ แม่เพ็ญหาก่อนเด้อจ้า ใจเย็นๆ นะคะ อาจารย์เสรี แล้วก็แอดมารวยเนาะ อ่ะ หมอดูเลขเด็ดนะคะ นี่น้อง งวดที่แล้วพ่อให้วิ่งรูดฟันธงบนล่าง 9 เม็ดเดียวนะคะ นี่ค่ะ แม่เพ็ญจะหาตัวเก่ามาเทียบให้เบิ่งเนาะ เพื่อ FC ทางช่องอย่าว่าขี้ตั๋ว เพิ่นฟันธงไปที่ 91 เลขออก 98 นี่ค่ะ ให้ 91 94 97 ออก 98 นะคะ เพิ่มอีกหนึ่งแต้มจะได้เนาะ นี่ค่ะ งวดที่แล้วก็เข้าตัววิ่งตัวรูด งวดนี้ก็ฟันธงไปที่ 4 บนล่างเม็ดเดียว 46 47 49 นะคะ อ่ะ แคปหน้าจอเอาเลยค่ะ มาค่ะ บัดนี้ มาเอาของแอดมารวยนะคะ นี่ค่ะ ส่วนของแอดมารวยงวดนี้ ให้มาวิ่งรูด 7 กับ 8 นะคะ จับคู่ชุด 2 ตัวบนล่าง 17 18 37 38 67 68 27 28 เน้นที่ 37 กับ 38 ส่วนงวดที่ผ่านมาเนาะ แอดมารวยให้วิ่งรูด 7 กับ 8 7 มาบน 8 มาล่างนี่ค่ะ จับคู่เข้าที่ 89 3 งวดติดต่อกันแล้วนะคะ ของแอดมารวยเข้ามา 3 งวดติดต่อกันแล้วเด้อจ้าเนาะ นี่ค่ะ 7 ถ้าบ่มี 77 เนาะ เข้าอยู่นะคะ เข้า 3 งวดติดต่อกันแล้ว งวดนี้ให้มาวิ่งรูด 7 กับ 8 เหมือนเดิม ตัววิ่งตัวรูดค่ะ ส่วนตัวจับคู่มี 17 18 37 38 67 68 27 28 เน้นที่ 37 กับ 38 นะคะ ของแอดมารวยเด้อค่ะ แคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอแล้วเดี๋ยวไปเบิ่งของอาจารย์เสรีกันต่อนะคะ ได้หรือยัง ไปต่อนะคะ มาต่อที่ของอาจารย์เสรีเนาะ ส่วนของอาจารย์เสรีวันนี้ค่ะ ให้วิ่งรูดเด่น 8 เม็ดเดียว จับคู่ 28 48 37 49 นะคะ งวดที่แล้วหลุดเนาะ ของอาจารย์เสรีหลุดนะคะ วิ่งรูดบ่เข้านะคะ เมื่อวานนี้เลขรัฐบาลไทยของอาจารย์เสรีเสียดายเนาะ ตัววิ่งตัวรูดมาด้วยกัน ครั้งแรกให้ 7 มาเม็ดเดียว ครั้งที่ 2 ให้ 3 มาเม็ดเดียว ฟันธงไปโค้งสุดท้าย 3113 เลขออก 37 เนาะ 1 กับ 7 ว้าย เสียดายแฮง วันนี้เลขลาวของอาจารย์เสรีให้วิ่งรูด 8 เม็ดเดียวนะคะ 28 48 37 49 นะคะ อันนี้ก็เป็นแนวทางลาวของอาจารย์เสรี ส่วนตัววิ่งตัวรูดก็ตรงกับของแอดมารวยที่ 8 นะคะ ตรงกันที่ 8 เนาะ ของอาจารย์เสรีเป็น 28 กับ 48 ของแอดมารวยเป็น 38 ก็ตรงกันที่ 82 28 นะคะ นี่ค่ะ นี่ 37 ก็ตรงกันนะคะ เนาะ อ่ะ ตามนี้ค่ะ ถ้าว่าจับตัววิ่งตัวรูดของแอดมารวยกับอาจารย์เสรีมาใส่ของหมอดูเลขเด็ดก็จะได้ 84 48 แล้วก็ 47 74 นะคะ นี่ นี่ นี่เนาะ ของแอดมารวยกับของหมอดูเลขเด็ดนะคะ นี่ค่ะ 74 47 84 48 นะคะ ถ้าจับใส่วิ่งรูดใส่กันเนาะ คลิปนี้แม่น้องคำแพงก็ได้แนวทางลาวพัฒนามาฝากมาต้อนเอฟซีทั้งช่องเพิ่มเติมอีกสามสำนักเนาะค่ะ ก็คือของพ่อหมอดูเลขเด็ด แอดมารวย อาจารย์เสรีนั่นเอง ส่วนที่เหลือจะเป็นของอาจารย์ใดสำนักใดมาก่อน รอติดตามชมเป็นคลิปต่อไปนะคะ อย่าลืมเบิ่งคลิปจบแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้แม่น้องคำแพงด้วยกัน ให้กำลังใจนะคะ ซื้อเลขอันใดก็บ่ถืกนำเพิ่นจักเทื่อ ทั้งลาว ทั้งฮานอย ทั้งรัฐบาลไทย บ่ใจบ่ตองเลย จะถืกก็จะถืกแท้ๆ ก็หวิดหน้าหวิดหลังนะคะ โอ้ย จั่งแม่นเนาะ อ่ะ บ่เป็นหยังค่ะ ชีวิตนี้ต้องอยู่เพื่อสู้นะคะ <laughs> มีคนเรามีผิดหวังบ้าง มีสมหวังบ้างเนาะ เอฟซีเนาะ อ่ะ เป็นกำลังใจให้กันคือเก่าค่ะ สวัสดีค่ะ